ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มาฟังเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ กับพระคาถาสี่คำนี้ คำอธิษฐานของหลวงพ่อเกษม เขมโก คอยลูกหลานหมั่นภาวนาก่อนนอนทุกค่ำคืน จะช่วยเสริมโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดก็สมหวังณดินแดนถิ่นล้านนา ทางภาคเหนือของประเทศไทย พระอริยสงฆ์ที่พวกเราทุกคนรู้จักชื่อเสียง คุณงามความดีของท่าน ก็คือครูบาศรีวิชัย อริยสงฆ์องค์แรกของภาคเหนือ ท่านเปรียบเสมือนประทีปดวงใหญ่ ที่ส่องประกายธรรม ไปทั่วทุกสารทิศ ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ได้ประกอบคุณงามความดี ไว้กับแผ่นดินนี้มากมายท่านจึงถูกจัดให้เป็นบุคคลสำคัญ ในประวัติศาสตร์ของชาวภาคเหนือ ประวัติและเรื่องราวต่างๆของท่าน จึงถูกบันทึกเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ จนถึงในยุคปัจจุบัน และในประวัติบางตอนของครูบาศรีวิชัย ตอนหนึ่งได้กล่าวว่า ท่านครูบาศรีวิชัย ได้พยากรณ์ไว้ว่า จะมีตนบุญมาเกิดที่ลำปาง ครั้งต่อมาครูบาศรีวิชัยได้มรณภาพไป โดยทิ้งคำพยากรณ์นี้ไว้ ให้ชาวลำปางได้เฝ้ารอคอย การมาจุติของตนบุญ ที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้ จนเวลาล่วงเลยไปหลายสิบปี ก็ยังไม่ปรากฏ แต่ชาวลำปางก็ยังเชื่อในคำพยากรณ์ของครูบาศรีวิชัยเรื่อยมา ขณะนั้นไม่มีใครทราบกันเลย ว่าตนบุญที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้นั้น ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ณ ครอบครัวหนึ่ง โดยได้กำเนิดบุตรชายผู้น่ารัก ได้ตั้งชื่อทารกนี้ว่าเกษมณลำปาง เพราะเด็กชายเกษมณลำปาง ได้เกิดมาในเชื้อสายของเจ้าทางเหนือ จึงได้รับการยกย่องของคนทั่วไป ทุกคนต่างเรียกกันว่าเจ้าเกษมณลำปาง หลังจากที่ได้คลอดบุตรมาได้ไม่กี่ปี มารดาของเด็กชายเกษม ก็ได้ให้กำเนิดทารกอีกคน แต่เป็นเพศหญิง ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสาวของเจ้าเกษม สืบสายเลือด แต่ทว่าเจ้าแม่สาวน้อยคนนี้ วาสนาน้อย ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็ก จึงไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่า พี่ชายของเธอคือตนบุญที่ชาวลำปางรอคอยมาสิบสิบปี หลวงพ่อเกษม เขมโก ได้ฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัด ขณะที่หลวงพ่อมีร่างกายที่แข็งแรง จะออกบิณฑบาตเป็นวัตร ตามหมู่บ้านใกล้ป่าช้า และฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร นั่งฉันอาหารณอาสนะเดียวเป็นวัตร อาหารที่ฉันนั้น เป็นอาหารที่บูดและเสียแล้ว ซึ่งคนทั่วไปกินแล้ว จะต้องท้องเสีย หรือถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลให้หมอรักษากันเลยทีเดียว หลวงพ่อฝึกฉันอาหารที่บูดและเสียแล้ว โดยไม่มีอาการท้องเสีย หรือท้องร่วงเลย เป็นที่สงสัยของผู้ที่ใกล้ชิดมาก และก็ไม่เคยเห็นหลวงพ่อป่วย เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารแต่อย่างใด การฉันอาหารมื้อเดียวของหลวงพ่อ จะจัดอาหารเป็นอย่างๆ เช่นผัก น้ำพริก ผลไม้ พอสำหรับฉันในมื้อนั้นๆ ใส่ไว้ในบาตร และจะฉันณอาสนะเดียวเท่านั้นเป็นประจำ บางครั้งหลวงพ่อก็จะไม่ฉันอาหาร เป็นเวลาหลายๆวันติดต่อกัน บางครั้งสามวัน บางครั้งห้าวัน บางครั้งก็เป็นเวลาถึงเจ็ดวัน จะฉันแต่น้ำ น้ำหวาน ผลไม้เท่านั้น และฉันเพียงเล็กน้อยมื้อเดียว ร่างกายของหลวงพ่อจะทรงอยู่และผอมลง จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก หลวงพ่อบำเพ็ญสมณธรรม ให้กิเลสสิ้นไปจากจิต เพื่อความหลุดพ้น เข้าสู่นิพพานตามธรรมบัญญัติ ในด้านการประพฤติปฏิบัติโดยทั่วไปนั้น คือท่านบำเพ็ญอยู่ในธุดงควัตร อยู่ป่าช้าเป็นวัด ฉันมื้อเดียวเป็นวัด นุ่งห่มจีวรสามผืนเป็นวัด นุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัตร และสิ่งที่นำความมหัศจรรย์ใจมาสู่ปวงศิษย์ก็คือ ในยามสมาทานวัตรของหลวงพ่อ ท่านจะนอนหมอบอยู่ที่เชิงตะกอนทั้งวันทั้งคืน โดยไม่คำนึงถึงแดดและฝน และแม้แต่ความหนาวและเยือกเย็นสักปานใด ซึ่งวิสัยของคนธรรมดา ยากที่จะอดทนเช่นนั้นได้ ท่านมักจะสอนว่า เมื่อมันร้อน มันหนาว เราก็อย่าร้อน อย่าหนาวกับมัน คุณธรรมอันนี้เอง ก็ให้เกิดศรัทธาแก่ปวงศิษย์ และยังเคารพนับถือแก่พระเถรานุเถระในจังหวัดลำปางยิ่งนัก การปฏิบัติธุดงควัตรอย่างเคร่งครัดของหลวงพ่อ ไม่ใช่เพียงแต่ถือในป่าช้าเป็นวัดเท่านั้น แต่หลวงพ่อยังได้ปฏิบัติธุดงควัตรและหลายข้อไปพร้อมๆกัน เป็นการฝึกฝนตนเองเพื่อให้เป็นคนมักน้อย สันโดษ และเผากิเลสให้เหือดแห้ง ที่สุสานไตรลักษณ์ เมื่อมีการเผาศพครั้งใด ตกดึก หลวงพ่อท่าน ก็จะไปพิจารณาปฏิบัติกรรมฐานที่เชิงตะกอน เพื่อแผ่เมตตาและโปรดสัตว์ ในขณะนั่ง ยืน นอน และคุกเข่าก้มหน้าท่ากบ เป็นเวลานาน ท่านเป็นผู้ที่พูดน้อย เสียงเบา เหมือนกระซิบ หลวงพ่อท่านไม่เคยสรงน้ำ แต่กลิ่นกายของท่านสะอาดมาก ในหนังสือที่ระลึกคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเกษม เขมโก ยังได้กล่าวถึงการฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัดของหลวงพ่อเกษม ซึ่งมีความตอนหนึ่งว่า หลวงพ่อเกษม ท่านได้นั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่กลางแจ้ง ทั้งกลางวันและกลางคืน ในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นฤดูกาลที่มีอากาศร้อนที่สุดในเดือนนี้ หลวงพ่อได้ปฏิบัติเช่นนั้น จนร่างกายกร้าน เป็นสีน้ำตาลไหม้ โดยไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่เอนหลังลงนอน ได้แต่นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ยืนและเดินจงกรม ฉันอาหารณที่นั่น กลางคืนนั่งหลับ ณที่อาสนะโต๊ะนั่ง เอาฝ่ามือไปรองหน้าผากไว้ นั่งหลับ ปกคลุมด้วยผ้าจีวร และหลับเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น หลวงพ่อท่านทนต่อความร้อนของแสงอาทิตย์ได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่มีอะไรกำบัง การอยู่ในที่กลางแจ้งเป็นวัตร ซึ่งหลวงพ่อเรียกว่า ออกอากาศ การนั่งในที่กลางแจ้งตากแดดอย่างนั้น ก็เพื่อเป็นการฝึกแยกจิตออกจากกาย บางปีในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่มีอากาศหนาวมากที่สุดในภาคเหนือ หลวงพ่อจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่กลางแจ้ง ตลอดทั้งกลางวัน เป็นเวลาแรมเดือน โดยปฏิบัติเช่นเดียวกับที่อยู่กลางแจ้งในเดือนเมษายนของทุกปี ครองแต่ผ้าไตรจีวรเท่านั้น ในที่โล่งแจ้งในเวลากลางคืน ปลายเดือนธันวาคม อุณหภูมิลดลงถึงศูนย์องศาเซลเซียส หลวงพ่อสามารถทนต่อความหนาวเหน็บในเวลากลางคืนได้ โดยฝึกแยกจิตออกจากกาย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา คงเป็นโรคปอดบวมตายอย่างแน่นอน ธุดงควัตรเช่นนี้ หลวงพ่อทำสำเร็จมาแล้ว หลวงพ่อปฏิบัติธุดงค์มาโดยตลอด เพื่อละกิเลสอันละเอียดออกจากจิตใจให้หมดสิ้น การปฏิบัติธุดงควัตรของหลวงพ่อ ดังกล่าวมาทั้งหมดนั้น สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ ตามร่างกายของท่าน ไม่ปรากฏรอยกัดของยุงเลย แล้วอีกอย่าง ปกติหลวงพ่อท่านจะสรงน้ำปีละหนึ่งครั้ง แต่ไม่มีกลิ่นตัวเลย คุณงามความดีที่สะสม บุญบารมีที่หลายคนเคารพและศรัทธา หลวงพ่อเกษมเขมโก ที่เราท่านเคารพบูชา และรำลึกภาวนา ขอพรบารมีจากท่านช่วยคุ้มครอง ปกป้องจากอันตรายยามเมื่อเกิดความทุกข์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด เพราะบารมีของหลวงพ่อ ที่เพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยความมานะบากบั่น ยากที่จะมีผู้ปฏิบัติได้เสมอเหมือน สร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นสูงยิ่งนัก และมีพระคาถาดีๆ ในคำอธิษฐานขององค์ท่านดังนี้ คำอธิษฐานของหลวงพ่อเกษมเขมโก ว่าตามดังนี้ อิทัง กุศลกัมมัง มะยา กะตัง กรรมอันเป็นกุศลนี้ อันข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ขอจงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สุขใจ แม้จะคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาว และขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกประการด้วยเถิด ประการหนึ่ง ด้วยเดชบุญอันข้าพเจ้าได้กระทำนี้ ข้าพเจ้าเกิดมาภพใด ชาติใด ก็ขอให้เกิดพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าทุกชาติ และขอให้พบนักปราชญ์ ผู้ใจบุญ ขอให้รู้คุณวิเศษแท้ดีเถิด ประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเกิดมาภพใดก็ดี ข้าพเจ้าขอจะได้พบกรรม อันไม่ดีทุกชาติ และขอให้ข้าพเจ้าได้เว้นจากบาป ความชั่วร้ายทุกชนิดเถิด ประการหนึ่ง ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้ ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวไปมา ในวัฏสงสารหลายกำเนิด ยังไม่ได้ถึงพระนิพพานเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนา ได้มีใจมั่นคงทุกชนิด และข้าพเจ้าเกิดมาชาติใด มีอะไร ขอให้เสมอใจทุกประการ และขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมทุกชนิด ขอให้ได้ทำบุญให้ทาน รักษาศีล ภาวนา ทุกชนิด และขอให้พ้นจากกิเลส บาป ความชั่วร้ายทั้งมวล เที่ยงแท้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงนิพพาน อันเป็นสุดยอดของความสุขทั้งปวงด้วยเถิด คำปรารถนาของข้าพเจ้ามีดังนี้แล้ว ขอให้สมปณิธานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ จะได้แคล้วคลาดสูญหายเที่ยงแท้แด่เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ เมนิจจัง หลวงพ่อเกษม เขมโก ท่านได้ปฏิบัติธรรมจนเป็นพระที่ขาวสะอาด และเป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วประเทศ ศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นพระไม่ติดยึด ใครต้องการอะไร ขออะไร ไม่เคยปฏิเสธ จนสังขารของท่าน ดูแล้วไม่แข็งแรง แต่จิตของหลวงพ่อแข็งแรง และท้ายที่สุดหลวงพ่อเกษมเขมโก ก็ได้ละสังขาร เมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งตรงกับแรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนยี่ ยังความอาลัยเศร้าโศกเสียใจ มายังหมู่สานุศิษย์ทั่วประเทศ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ